เอาใจวัยรุ่นสาย จี อี คันนี้ไม่ควรพลาดจัดทรงแต่งหล่อลงล้อมาให้ครบสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่บริษัท Thorauto นะคะ Thorauto เราสวยยังไงก็จบรถตรงปกต้องเข้ามาที่นี่เลยนะคะ Thorauto ค่ะ วันนี้นะคะออยมีแบรนด์หลักอย่าง Honda นะคะ เป็น HONDA Jazz นะคะ ที่หลาย ๆ ท่านตามหา หรือว่าวัยรุ่นกำลังตามหานะคะ คันนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลยลูกค้าได้เป็นรถปี สองพันแปด นะคะ ในราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คันนี้มีดีอะไรเดี๋ยวไปดู detail กันเลยค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถเลย ช่องรับลมได้เป็นแนวนอนสีดำแบบนี้ มาพร้อมกับไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ ในส่วนของด้านล้อคันนี้เราจัดทรงแต่งหล่อลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อย ได้เป็นล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ สีทองขอบ สิบห้า ค่ะ ในส่วนของด้านกระจกนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ในส่วนของด้านซอกประตูนะคะ คันนี้นะคะจะได้หัวน็อตเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะ ไม่มีการแกะขันไขแต่อย่างใดนะคะ สติกเกอร์แผ่นเพจอยู่ให้ครบเลย มาต่อกันที่ด้านหลังได้ในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะ ได้สีเดียวกับตัวรถเลย มีในส่วนของเสาอากาศมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ได้เป็นไฟท้ายฮาโลเจนนั่นเองนะคะ โลโก้นะคะแจ๊สนะคะ เป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังค่ะ ได้ปลายท่อแต่งไทเทแบบนี้ มาต่อกันที่ภายในเลยค่ะ ได้เป็นเบาะผ้าสี two-tone แบบนี้ เดินด้ายสีดำสวยๆเลยทรงสปอร์ตค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power สามก้านนะคะ มีโลโก้ Honda สีแดงให้นะคะ หน้าจอนะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้หน้าจอใหญ่ๆ เบิ่มๆ แบบนี้เลย ในส่วนของด้านแอร์นะคะ จะได้เป็นแอร์แอนะล็อกเกียร์ออโต้ค่ะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ได้เป็น Honda i-VTEC นั่นเองลูกค้าค่ะ ภายในห้องเครื่องไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยนะคะ คานด้านหน้าไม่มีหม่งมาอย่างแน่นอน จุดแต้มสีเมคอาร์ตเดิมนะคะ กลมๆแบบนี้เลยน็อตไม่มีการขยับขันไขเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆ คมๆ สวยแบบนี้ลูกค้าได้ในส่วนของแผ่นเพจแผ่นมอกนะคะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้รถปี สองพันแปด แต่ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ จัดเริ่มต้นนะคะได้ ห้า ปีผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ กับราคาตั้งขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก่อนจะไปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปของทางร้านเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ